ฝากกดติดตามช่องลูกหมีสีน้ำเงินด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับลูกหมีสีน้ำเงิน Channel นะครับและวันนี้ เรามากับฮีโร่ที่มีชื่อว่าแวนนะครับใน rank Con นะครับวันนี้ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับลูกหมีสีน้ำเงินนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะครับ และวันนี้นะครับเราก็หยิบแวนนะครับกับเซตไอเทมดาบสามสีนะครับตามที่ pro player ท่านหนึ่งนะครับได้ทดลองใช้ใน rank นะครับ วันนี้เราจะลองมาเล่นดูนะครับว่าแวนเซตนี้นะครับจะใช้ได้ผลจริงไหมครับกับ rank Con นะครับ ส่วน rune นะครับเราก็ใช้เป็น Rampage เจ็ดเม็ดนะครับ Awake สามนะครับสปิริตสิบแล้วก็ Stand สิบนะครับ ก็เพื่อนเราบอลดัมนะครับให้มา invade buff แดงนะครับเดี๋ยวเราจะ invade buff แดงก่อนนะครับ ฝั่งนู้นเขายังไม่รู้นะครับ เรียบร้อยครับผมได้
Okay.
buff แดงอย่างรวดเร็วนะครับ ตอนนี้ฝั่งนู้นเขามีอารัมนะครับในตำแหน่งของโรมมิ่งนะครับแล้วก็สลิมนะครับ อืมสลิมปาหอกไม่โดนครับผม แวนเราก็มีหน้าที่ในการตอดเลือดนะครับ เราระยะทางในการปาดาวกระจายเนี่ยนะครับจะอยู่ในระยะที่ค่อนข้างไกลนะครับ ก็สามารถตอดเลือดแท้งฝ่ายนู้นนะครับก็คืออารัมได้อย่างสบายนะครับ ก็เราค่อยๆตอดเลือดไปนะครับตอนนี้ mage เรามา gank เลนบนเรานะครับ ก็ค่อยๆฟาร์มไปนะครับแวน ตอนนี้เราเลเวลสามนะครับ มีเบลดัมนะครับ เจออารัมก็ตอดเลือดไปเรื่อยๆครับโอ้โหเราโดนสลิมปลาหอกครับผม เบลดัมงัดมานะครับ ตีครับตีครับ stun ไปหนึ่งที โอ้โหไฮยาเตะมาครับต้องถอยครับจังหวะนี้ โอ้ต้องกด sprint ถอยออกมานะครับ ตอนนี้เราได้รองเท้าตีเร็วแล้วครับ สังเกตนะครับแวนตีนะครับเวลาตีเนี่ยจะมี damage เวทนะครับเป็นสีม่วงๆออกมานะครับ แล้วก็มี cri นะครับที่เป็นกายภาพจะเป็นสีแดงนะครับเพราะว่าผมใช้ rune เป็น Rampage เจ็ดเม็ดนะครับ แล้วก็ตีไวยี่สิบหกนะครับ เซตนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ ฟาร์มเก็บเงินไปก่อนนะครับ ช่วยซานิสนะครับตี buff ฟ้านะครับ และวันนี้เรามากับซานิสระดับประเทศนะครับ แล้วก็แท้งนะครับเป็นเป็นเพื่อนกันนะครับ สมัยเรียนมัธยมนะครับ ตอนนี้เรามากับ แท้งนะครับ รอให้เขางัดมานะครับ ฟาร์มเสร็จตรงกลางเหมือนจะมีประเด็นนะครับเราจะไปเติมไฟนะครับ อาจินน่าได้มานะครับ เราก็ตีนกไปก่อนนะครับ ตอดอารามไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราทำได้นะครับก็ ทำให้เขาเนี่ยเลือดเหลือน้อยนะครับ เบลดัมเราน่าจะไปเคลียร์กลางนะครับนี่นะฮะตอดแปะอารามไปเรื่อยๆนะครับ โอซานิสเราตายนะครับข้างล่าง สลิมขึ้นมาข้างบนครับเราต้องถอยครับจังหวะนี้สตันก่อนครับ อ่าไม่เป็นไรนะครับจังหวะนี้รอดตายนะครับ ตอนนี้เบลดัมเรา ไปเลนกลางนะครับเราต้องดูแลตัวเองก่อนนะครับ สลิมปลาหอกโดนคีปนะครับจังหวะนี้ อ่าคริตอนนี้ กายภาพเราอยู่ที่ห้าร้อยกว่าๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะออกเป็นบิสเบดนะครับเป็นดาบสายฟ้าตีเร็วนะครับ เพราะว่าบิสเบดเนี่ยมันจะออก ทั้ง damage กายภาพแล้วก็ damage เวทนะครับ สลิมปลาหอกไม่โดนครับ เราก็ต่อเลือดอารามไปเรื่อยๆนะครับโอ้โดนอารามล็อกครับจังหวะนี้สลิมปลาหอกต้องกดสปินหนีครับโดนหอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้เขาไม่เอาต่อนะครับเรารอดตายนะฮะ อันติใส่ creep ครับจังหวะนี้ต้องเคลียร์ creep ก่อนนะครับไม่งั้นป้อมแตกนะครับ เรียบร้อยนะครับ creep ตายหมดนะครับ ตอนนี้เบลดัมเราอยู่ตรงกลางนะครับ ต้องกลับไปรีเลือดก่อนนะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเราจะได้บีทเบสแล้วนะครับ เบลดัมกับจินหน้าเรานะครับขึ้นไปแก๊งเลนบนนะครับ สานิตเราก็ยังฟาร์มอยู่นะครับจังหวะนี้ สานิตเขาให้สัญญาณนะครับโจมตีนะครับ เบลดัมเราเข้าไปแล้วครับจังหวะนี้ครับแวนครับซอยครับซอยครับยิง ulti ไปโอ้โหติดเกาะครับซอยครับซอยโอ้โหเราก็จะตายครับยิงครับยิงไปเรื่อยๆครับ โอ้โหซานิตได้ double kill นะครับจังหวะนี้อารัมโอ้โห เราไม่ได้นะครับอารัมจังหวะนี้ โอ้โหเป็นซานิตที่ได้ไปนะครับ triple kill นะครับ ส่วนเรา assist สามตัวครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับผม สลิมครับผมได้มาหนึ่งตัว ได้ป้อมอีกนะฮะ
Okay.
แล้วเราก็ตัด creep ป่าฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้เราได้มาหนึ่ง kill นะครับกับสาม assist นะครับ เมื่อกี้สวยงามมากนะครับจังหวะ fight ถือว่าตอนนี้เราได้เปรียบนะครับสกอร์ทีมอยู่ที่แปดต่อสามนะครับ เราก็ตีมังกรต่อนะครับจังหวะนี้ซานิดมาแล้วนะครับ ตีไปครับเรียบร้อยนะครับได้มังกรนะครับ อ่ารวมกลุ่มนะครับ ตรงกลางนะครับ ตอนนี้ มอทอสเข้ามาครับ เราต้องออกมาก่อน ulti ยัดเข้าไปครับ ซอยครับ โอ้โห โดนอารามจับครับผม มอทอสตายครับ เราต้องถอยครับ ตีครับ ตี ตี เรียบร้อยบอลดัมฆ่าอารามไปนะฮะ สลิมโดนฝั่งครับ จังหวะนี้ เรามีสี่ตัวครับ ยิงครับ ยิง ยิง โอ้โห ไม่ได้ครับผม เทพแวนไม่ได้สักตัวนะครับ ได้แต่ assist นะครับ ตอนนี้เรา assist มาหกตัวแล้วนะครับ kill ไปหนึ่งนะครับ ก็ฟาร์มหาหาเงินไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ ป้อมกลางเขาเลือดเหลือ หนึ่งพัน นะครับ จังหวะนี้น่าจะน่าจะได้ป้อมกลางนะครับ โอเคนะครับ
Okay.
เรียบร้อย ป้อมกลางแตกนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเดินกับแท้งนะครับ เบลดัมเรานะครับ เราก็ตัด creep ป่าเข้าไปเรื่อยๆนะครับ มีโอกาสเราก็ตัด creep ป่าหาเงินนะครับ มีคนหลงครับสลิมเข้ามากันนะครับ ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเรารอนะครับ รอให้เบลดัมเขาเปิดก่อนนะครับ ถ้าเขางัดโดนเนี่ย เราสามารถยัด skill ulti หรือ skill หนึ่งสองนะครับ เราอาจ stun ก่อนครับ ulti เข้าไปครับ ซอยครับ โอ้โห ไม่รอดครับผม ถึงแม้จะกระโดดไปนะครับ แต่ดาวกระจายเรานะครับ ตามไปฆ่าถึงในป้อมนะครับ ตอนนี้เราเก็บมาสองตัวนะครับ โอ้โห เมื่อกี้ต้องชมจังหวะของเบลดัมนะครับ งัดมาให้เราได้ kill สลิมไปนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บตังค์ไปก่อน โอ้โห ตอนนี้ซานิสเรานะครับ เก็บ Dark Slayer ไปแล้วนะครับ ในนาทีที่เจ็ดนะครับ ตอนนี้เราได้ดาบคลิแล้วนะครับ เราก็ขโมย buff ฟ้านะครับ ฝ่ายตัวเองนะครับ ตอนนี้นะครับ เหมือนจะมารวม fight กันด้านล่างนะครับผม มอทอสดูเชิงอยู่ครับจังหวะนี้ เอมิลี่เข้าไปเปิดนะ มอทอสกระโดดสับ อารามมานะฮะ เอมิลี่ อารามจับเอมิลี่ครับผม ตอนนี้ เราเข้ามาดูรอจังหวะครับ stun ไปหนึ่งที ซอยครับ ซอย ซอย ยิงครับ ยิง ยิง ulti ยันหน้าฮะ อารามแตกหนึ่งครับ ยิงต่อครับ ไฮยาเตะ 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 แตกสองครับผม มอทอสก็ตายครับผมจังหวะนี้ โอ้โห มังกรเราตีป้อมล่างนะครับ จังหวะนี้เราได้ double kill นะครับ สองตัวนะครับ ป้อมล่างอีกป้อมหนึ่งนะครับ เราได้มาแล้วนะครับ เราก็ตัด creep ป่าเขานะครับ ตอนนี้ damage กายภาพเราอยู่ที่ พันห้าร้อย นะครับ คริกายภาพนะครับ ยิงครับ ป้อมกลาง โอเคนะครับ เรียบร้อย ป้อมกลางแตกนะครับ เกมนี้น่าจะเกมเร็วนะครับ ป้อมบนจังหวะนี้ เอมิลี่เข้าไปล้วง โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ตายสองนะครับ ได้บาแลกข้างบนครับ
Okay.
โอ้โห เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ โดนอารามล็อกครับผม ผมไม่ตายครับ ออกมาได้ครับ สตันไปหนึ่งทีครับ ยิงครับ มอทอสแตกครับ อารามว่าไงจังหวะนี้ เรียบร้อยครับผม แตกไปสอง โอ้เราเก็บมาห้านะครับตอนนี้ซานิตีป้อมนะครับ ตีป้อมนะครับ อันติเข้าไปโอ้โหได้มาสองตัวครับจังหวะนี้ ตีป้อมครับตีป้อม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  โอ้โหเรียบร้อยครับผม หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามช่องนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ